ชิงร้อยชิงล้าน ชิงร้อยชิงล้าน
ชิงร้อย
ล้าน
โอ้โห สดใสร่าเริงเป็นยังไงคุณมยุราเห็นไหม
เบิกบานสำราญจิตโอ้โห
ที่อยู่ของเรา
แหมอย่างว่าเนี่ยนะคะคนที่ได้รางวัลเมฆลาทีวีทองคำอะไรอย่างเงี้ยก็จะดูทำอะไรดีไปหมดขอแสดงความยินดีด้วย
เดี๋ยว มาขอบพระคุณนะจริงๆต้องขอบคุณคณะกรรมการที่ได้ให้เกียรติกับรายการชิงร้อยชิงล้านได้รับรางวัลเกมโชว์ดีเด่นโทรทัศน์ทองคำ
นะคะ ค่ะ นะคะนะคะ
ขอบพระคุณมากขอบพระคุณท่านผู้ชมขอบพระคุณผู้ที่มาเล่นเกมนี่ก็คือรางวัลของทุกๆคน
มีส่วน นะคะมีส่วนทำให้รายการของเราดีด้วยนะคะ
นะครับ และตรงนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงฉากใหม่สวยสดงดงามอะไรฮะ
เปลี่ยนไงเปลี่ยนเวลาพูดถึงต้องทำท่า
เสื้อผ้าใหม่สวยๆน่ารักจากจัสปา
จากยัสปานะคะโอ้นี่เห็นไหมคะปีที่แล้วเนี่ยนะคะจะใส่เสื้อเรียบแบบเป็นหนุ่มใหญ่วัยดึก
น่ารักมาก อีกแบบหนึ่งนี่อีกแบบหนึ่ง
นี่จะแหมมีสีมีสันมีสก๊อตสแกต
สบายๆ แล้วเป็นยังไงเกมใหม่เปลี่ยนใหม่หมดไหม
แน่นอนที่สุดฉากใหม่แล้วเกมต้องใหม่ด้วยใหม่ด้วยเดี๋ยวก็รู้ว่าใหม่ยังไงนะคะ
ใหม่ด้วย นี่ขนาดดูสิโอ้โหใหม่ไปหมด
ทำไมจะปีนเหรอคะ
ไหนอยากจะปีนเล่น
<laughs> นะคะ
ผู้ร่วมรายการครั้งแรกของเกมใหม่ คือใครฮะ
โอ้โหจะหนุ่มจะสาว <laughs> จะหนุ่มจะสาวมาเลยนะคะเอาแบบหนุ่มสาวไหม
คู่ที่หนึ่งนะฮะคู่ที่หนึ่งคุณสุเทพประยูรพิทักษ์และคุณเป็ดเชิญยิ้ม
เฮ้
ดูซะก่อนนี่
ตกใจ นี่ เอ๊ลองลอง
นี่อยู่ตรงนี้
ลองลอง
อ้าวคุณปัญญา
แหม
สวัสดี
โอ้
โอ้โห มันอะไรกันเนี่ย
ทำไมตกใจกันขนาดนี้
ฮะ
ตกใจเลยเราแหม
ผมเห็นทางออกนี่มันเป็นทางออกใหม่นี่
ทางออกหมายลงทุนรายการเขาลงทุน
คราวที่แสดงว่าคราวที่แล้วไม่ค่อยได้ตังค์อะสิ
อ๋อ
ก็พอได้มาเก็บมาออกปีนี้
นี่
ฮะ
เหมือนสนามบินเลย
นะ
ตอนที่เดินหิ้วกระเป๋าออกจากอุโมงค์อ่ะ
อุโมงค์ อุโมงค์
เขาเรียกงวงงวงงวง
อะงวงเหรอ
คู่นี้เขาไปตระเวนยุโรปมาด้วยกันเป็นเพื่อนกันน่ารัก
โอ้โห
ก็ดีนะคุณก็ดีขึ้นนะ
ก็ดีฮะ
ก็ดีฮะ
เป็นไงไปต่างประเทศมาดีไหมฮะ
รักกันแค่ไหนเนี่ย
ก็สนุกดีอ่ะโถ่ไปแล้วเมืองนอกเมืองนาเนี่ยมันสนุกก็ปีใหม่แล้วคุณก็แต่งตัวใหม่นี้ไม่เห็นเหมือนเก่าเลยเนี่ย
ดีไหมฮะดีขึ้นไหม
แต่หน้ายังแก่ยังเก่านะคุณผู้ชม
ดึงไม่ทันฮะดึงไม่ทัน
ดึงไม่ทันดึงไม่ทัน
แล้วเสียสุเทพนะฮะชีวิตปีที่แล้วดีไหมครับ
โอ้ดีมากครับผมโอ้ยเดี๋ยวนี้รวยที่จะบ้าอยู่แล้วผมอ่ะโอ้โห
ไม่รู้จะทำยังไงนะ
หา โอ้ยหาน้าเป็ดดู
ไม่รู้ยังไงเงินไม่รู้เป็นยังไง
มันยังไงเช่นยังไงเช่นยังไงฮะ
อุ้ยรวยไม่รู้เรื่องตอนนี้
ไม่รู้เรื่องนี่เมื่อวานนี่ไปได้ครบนี่ผมจะให้ฟังพอเริ่มสวิงปุ๊บแหวนเพชรหล่น
ได้
รวยโอ้โห
ปุ๊บลงหลุมไปโน่น โอ้โหขนาด
ไม่ได้ธรรมดาตอนนี้
รวยจนละ
ผมคุยเวอร์ไปไหมเนี่ย
นิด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 
นี่
ไม่แล้วสนิทกันจริงๆก็ถามจริงๆสนิทกันจริงๆแล้ว
ก็ สนิทกันฮะ
ซี่ไงกันเนี่ย
ยังไงกัน
อ๋อ
ผมเกิด93เขาเกิดรุ่น10
ใคร ใครเกิด93
ใครอ่ะคุณอ่ะ
ปู่เราไง
ไม่
เกิด 93เหรอ
นี่
ต้องเรียกปู่แล้ว
93
93
2493
นี่93รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นมนุษย์โคมันยอง
ว่า
รุ่นหนึ่ง
เขาเรียกรุ่นกรุแตก
รุ่นหนึ่งต้องเอากล้องส่อง
โอ้โห
นี่ไม่งั้นไม่เห็น
แต่รุ่นนี้เขาเรียกเริ่มจะเข้ารุ่นวัตถุโบราณแล้วนะ
ใคร
เอ๊ะเพราะว่าคู่ของผมนะ
antique
ปีนี้เท่าไหร่แล้วปีนี้
ไม่บอกดีกว่าบอกเดี๋ยวไม่เชื่อ
ไหนดู โอ้โหใกล้แล้วเนี่ย
ใกล้อะไรฮะ
ใกล้เลย
ใกล้แก่นะ
ใกล้อะไรฮะ
ใกล้
พี่กลับไปนั่ง
เอาละคู่ที่หนึ่งนะครับคุณสุเทพและคุณเป็ดเชิญยิ้มนะครับ
นะคะ เฮ้
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ไปเลยค่ะ
เอาละนี่คือคู่ที่หนึ่งเป็นคู่ชายหล่อ
ผู้ชาย
ทั้งคู่
คู่ต่อไปผู้หญิงบ้างไหม
โอ้ดีมากชอบมากเลยผู้หญิง
ผู้หญิงแต่ว่า
มาก
เวลาเขาออกมาเลยนะ
ทำไมฮะ
ไปขอไปอยู่ตรงนั้นนะ
ทำไมฮะ
เฮ้ยน่าเดี๋ยวก็รู้นะคะคุณชุติมานยนาและคุณริสาหงส์หิรัญ
อ้าวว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 ้าว โอ้โห สวัสดีนะครับสวัสดีครับ นี่ โดนเบี่ยงมานี่ตะกี้ได้ยินไหม
หนูอยู่ตรงนั้นเนี่ยแหละ
หนูได้ยินแล้วก็นัดกับพี่เอไว้แต่ข้างในแล้วว่าออกมาจะยืนข้างนี้
ถูกต้องถูกต้อง
ก็ต้องยืนข้างนี้ก็ยืนอย่างนี้ก็ได้เนี่ยยืนอย่างนี้ก็ได้เนี่ย
อย่างนี้หนูก็ กลายเป็นตัวเล็กหมดเลยสิคะ
โอ้เนี่ยเขารีบโตพ่อแม่กลัวว่าจะไม่ทันการจะรีบโตให้อาหารเสริมใหญ่เต็มที่เลยทีเดียว
เข้า นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าช้าไปเนี่ยมันจะไม่ดี
นะ
เอ๊ะเพิ่งรู้ว่าคู่นี้ก็สนิทกันนะ
สนิทค่ะสนิทตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือค่ะ
เรียนอยู่ด้วยกันเหรอคะ
ค่ะเรียนโรงเรียนบดินทร์เดชา
อ๋อเด็กๆเลย
โอ้ถ้าเป็นไงชีวิตผ่านมาตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเป็นไงฮะ
ก็ดีค่ะ
ชอบใจไหม ชอบใจที่ผ่านมาไหม
ก็มีหมอดูเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยนะคะว่าราหูเนี่ยจะอมลัคนาแล้วจะต้องทำอะไรพลาดในชีวิต
อุ้ยเหรอแล้ว
เหรอฮะ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าการที่มาเล่นชิงร้อยชิงล้านนี่เป็นการพลาดหรือเปล่าเอ๊ะ
เราจะแก้ไง
เอ๊ะเหรอฮะ
ไม่ถ้าไม่ได้ล้านก็ถือว่าพลาดก็ฟาดเคราะห์ไปไง
อ๋อ
ดีเหมือนกันนะคะ
ถ้าได้อะ
ถ้าได้
ถ้าได้ก็คือว่าพลาดไปอย่างอื่นมาแล้วก็เลยมาได้เคราะห์ตรง
อ๋ออันนี้ก็ว่าไป
นี้
แล้วชุติมาเป็นไงฮะปีที่แล้ว
ค่ะ
ดี
ปีที่แล้วก็ดีค่ะแต่ปีนี้คิดว่าจะดีกว่านะคะค่ะ
มีราหูไปอมอะไรไหมฮะ
<laughs> ไม่
ไม่อม
มีอมแล้วค่ะหมอดูบอกว่า
จะคลาย
<laughs> จะคาย
จะคลายอย่างเดียว
เริ่มสักการะกับชิงร้อยชิงล้านแล้วจะดีทุกคนเลย
เนี่ย
เอาละฮะคุณริสาและคุณชุติมานะครับ
เชิญเลยค่ะ
นะเชิญเข้าประจำที่เลยนะครับ ผ่านไปแล้วสองคู่สดใสร่าเริงน่ารัก
ผู้หญิง
ตอนนี้
ต่อไปต้องผู้ชาย
เอาแบบสองเพศไหม
ผู้ชายเดียว หล่อมากหล่อเยอะหล่อล่ำคุณพงษ์พัฒน์วชิรบรรจงและคุณทรงสิทธิ์รุ่งนพคุณศรีนะครับอ้าวว้าวว้าว
โอ้ยหล่อจริงๆ
นี่ นี่ สวัสดีนะครับ โอ้โห ชักสงสัย
อะไรจะกรี๊ดขนาด
ไปเส้นอะไรไว้หรือเปล่าจะไปกรี๊ดเลยขนาดนี้
น้องผู้หญิงนั้นเลยเนี่ย
อันนี้พูดลำบาก
คู่นี้เนี่ยทำไมรู้สึกเสื้อนี่มันจะหนาหนัง
ว่า หนัง เป็นสไตล์เขา
อะไรเงี้ยมันยังไงฮะ
ที่บ้านหิมะตกครับ
โอ้โห
คือ ปกติเวลาบ้านที่ผมอยู่เนี่ยนะฮะมันค่อนข้างที่จะอยู่ที่สูงมากแล้วก็อากาศเย็นหิมะตก
จริงๆแล้วบ้านเปิดแอร์เย็น
โอ้มีตังค์มีตังค์มีตังค์คนมีตังค์
รวยฮะ ผมรวย
โอ้ดีมากดีมาก
ผมเก็บเพชรได้ที่สนามกอล์ฟครับ
นั่นแหละ ทำไมต้องขับมอเตอร์ไซค์
จริงๆแล้ว
ไม่ขับรถ
มัน รถมันติดครับ
แล้วมอเตอร์ไซค์ไม่ติดมอเตอร์ไซค์นี่ใหญ่ยิ่งกว่ารถอีก
ใหญ่มากแล้วใส่หัวไหมเวลาขับใส่น็อก
ไม่จริงอะ
หัวก็ต้องมาด้วยดิครับ
ใส่หมวกกันน็อกเปล่า
ใส่ฮะ
ใส่หมวกกันน็อกเหรอคะ
ใส่ครับ
คุณพงษ์พัฒน์และคุณทรงสิทธิ์นะครับเข้าประจำที่ได้เลย
เชิญเลยค่ะ
สามคู่เลยใช่ไหมฮะ
แหม
แล้วต่อไปคู่ที่สี่
ฮะ
ฮะ
อะไร
ทำไม
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ ก็ปัญญาไง
เป็นอะไร เมื่อกี้ตอนต้นรายการบอกแล้วว่ารายการของเราใหม่ใช่ไหม
ใหม่นี่ไงฉากใหม่
เพราะฉะนั้น4คู่นะไม่มี
เอาทำไมอ่ะ
มีแค่3
สามคู่
อ๋อวันนี้ไม่มี4คู่ค่ะใหม่
อ๋อครบแล้วนี่
จะพลอมแพลมอยู่แค่นี้แหละ
อะไรพรอมแพรม อ้าวงั้นแข่งขันเกมใหม่ เอาเลยไหม
ยังสิ
ยังอีก
เดี๋ยวก่อน
แล้วทำไงอ่ะ
ไปดูอะไรก่อนไหม
ดูโฆษณานะ พักสักครู่นะฮะอีกสักครู่หนึ่งมาพบกันชิงร้อยชิงล้าน
ชิงร้อยชิงล้าน ชิงร้อยชิงล้าน